ถ้าเครื่องไม่ลื่นแล้วจะบรื๊นได้ไง
หลายคนคงจะเคยพบเจอกับปัญหา อยากจะบื้นแต่เครื่องไม่ลื่นนะครับ วันนี้เคล็ดไม่ลับฉบับแก๊ปจะพาทุกท่านมารู้จักกับน้ำมันเครื่องแต่ละชนิดนะครับ ไปชมกันเลย น้ำมันเครื่องคือสิ่งที่สำคัญและมีประโยชน์ต่อรถจักรยานยนต์ของเรามากๆนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยช่วยลดแรงเสียดทาน ระบายความร้อนทำความสะอาดคราบเขม่าและเศษโลหะที่หลงเหลืออยู่ในเครื่องยนต์นะครับ น้ำมันเครื่องมีทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันนะครับ อย่างที่ 1 น้ำมันเครื่องชนิดธรรมดา เป็นน้ำมันเครื่องที่ได้มาจากธรรมชาติ 100% อย่างที่2นะครับ น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ คือน้ำมันเครื่องที่มาจากธรรมชาติผสมกับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ อย่างที่3นะครับ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% คือน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ที่ไม่มีน้ำมันธรรมชาติเจือปน ซึ่งน้ำมันเครื่องทั้ง 3 ประเภทก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ทั้งด้านคุณสมบัติและอายุการใช้งานนะครับ ก็ควรเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่เหมาะกับรถของท่านนะจ๊ะ ครั้งหน้าผมจะมีเทคนิคการบรื้นแบบไหนมานำเสนอ เชิญทุกท่านติดตามได้ในรายการเคล็ดไม่ลับฉบับแกร็บวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ